ได้แล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สีนวลนี่ สั่งใส่ห่อกลับบ้านนะ ก็ นั่งทานที่ร้านก็ได้นะร้านก็มีทั้งนั่ง โซนธรรมชาติ แล้วก็โซนห้องแอร์ห้องแอร์ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะแต่ไม่แพง เหมือนเหมือนกับว่าจะเพิ่มอีกห้าบาทนี่แหละถ้าเป็นห้องแอร์ก็โอเคนะผมว่า ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เออเกินความเป็นจริงมากเท่าไหร่นะ ก็ผมว่าร้านฝากซื้อบะหมี่นะบะหมี่เหลืองแต่ว่าร้านไม่มีบะหมี่เหลืองนะฮะ ก็ ก็เลยเอา <laughs> บะหมี่ขาวนี่แหละ เอ้ยเตี๋ยวเรือแม่สีนวล ไม่ได้ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะมีกะเพราก็มีนะมีกะเพราถาดกะเพรา หลายอย่างเลยแล้วก็มีเอ่อ เดี๋ยวนะ โอ้ มีลานจอดรถด้านข้างด้วยนะ มีกะเพรา มีลูกชิ้นปิ้งด้วย โอ้ เยี่ยมเลย สั่งนั่งกินที่ร้านเนี่ยรู้สึกว่าชามกลางสี่สิบบาทแต่ว่าถ้าห่อกลับบ้านเนี่ย ก็ห้าสิบห้าบาท นี่นะฮะขอนแก่น International Convention and Exhibition Center นะฮะ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ขอนแก่นนะฮะศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นนั่นนะฮะ ถ้าเหมือนกรุงเทพก็เหมือนกับ <laughs> ไบเทคเนี่ยกม สามร้อยสามสิบสามอยู่หน้าโลตัสเนี่ยร้านอยู่ระหว่างกมสามร้อยสามสิบสองถึงสามร้อยสามสิบสามอ่า มาจากท่าพระนะ มุ่งหน้าเข้าขอนแก่นก็ เลยบกสสามมาเลย มิตรภาพตัดกับเลี่ยงเมืองมาก็เตรียมชิดซ้ายได้เลยอยู่เลยศูนย์ เอ็ม จี อยู่เลยศูนย์ มิตซูมาตรงนี้ประตูน้ำขอนแก่นแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะพา ลัดเข้าตรงตลาดอู้ฟู่ <laughs> ตลาดผลไม้และอาหารทะเล นี่ครับประตูน้ำขอนแก่นนะฮะ ขอนแก่นก็มีประตูน้ำ ว่ายว่ายว่าย มี ข้างหน้านี่ก็แมคโครเขาละ แมคโครนะฮะ แมคโครแล้วก็ นี่ไพศาลอิเล็กทรอนิกส์วันก่อนโอ้อ่า แมคโดนัลล์ เห็นแมคโดนัลล์นะฮะแมคโดนัลล์ ด้านหลังนั้นเป็นฮอปอินขอนแก่นนะฮะทางเข้าฮอปอินก็อยู่ตรงนี้นะ ขวามือก็เป็นโฮมโปร ฮอปอินนะฮะศูนย์สอง หกห้าเก้าสองแปดเก้าเก้าอันนี้น่าจะเป็นสาขาใหญ่ที่กรุงเทพนะครับผมจะตัดเข้าไปที่ตลาดอู้ฟู่นี่แหละก็ปีเก้าปังเขานะ นะฮะ โอ้ฮอปอินอยู่ตรงนี้เลยสะดวกสบายดีฮอปอินนี่เวลาผมไปเที่ยวเนี่ยผมต่างจังหวัดผมก็เคยจองไปนะ นี่ตลาดอู้ฟู่ก็ปรับปรุงใหม่ก่อนเนี่ย มันเป็นตลาดผลไม้อาหารทะเลเจอ ผลกระทบช่วงโควิดเข้าไปก็โอ้โหหนักเหมือนกันนะฮะ เนาะ จริงๆถ้าเราไปตรงอีกปั๊บก็จะเป็นถนนมิตรภาพตัดกับถนนเหล่านาดีนะ ที่เราไปวันก่อนแต่วันนี้เราเลี้ยวเข้าตลาดอู้ฟู่ก็ดูบรรยากาศ ตลาดนัด ผลไม้ที่ใหญ่เนี่ยนะผักผลไม้ อ๋อ แล้วด้านโซนตรงนั้นก็มีอาหารทะเล อุ้ย ร้านนี้เลิกแล้วร้านวังเงินพาณิชย์ หอมกระเทียมปลาร้าครบวงจรวันก่อนยังเปิดขายอยู่เลยปีที่แล้วไม่ใช่วันก่อน เอาละครับเดี๋ยวเราจะทะลุไปเหล่านาดีนะ วันนี้พาพามาที่อู้ฟู่ ทางออกซ้ายไปซอยไปรษณีย์ ขวาไปซอยประสบสุข โอ้ย เนี่ยมันเจอผลกระทบจากโควิดนะฮะสองปีสามปีเข้ามาแล้ว ดูดิปกตินี่แบบ คนก็ไม่มี คนมีตอนนี้คนก็ไม่มีเงินกัน ก็ไม่รู้จะเอา พ่อค้าแม่ค้าก็ลำบาก นะฮะมาทะลุเหล่านาดีแล้วถ้าเมื่อกี้ถ้าเราไม่ไม่เลี้ยวซ้ายเข้าอู้ฟู่นะ ตรงมาอีกนิดนึงก็เจอ มิตรภาพตัดกับเหล่านาดีเนี่ยแหละแล้วก็เลี้ยวซ้ายเหล่านาดีเข้ามาแต่เราทะลุออกมาตรงนี้นะ ด้านขวาจะเป็นการไฟฟ้า ฝ่ายผลิต นี่นะ อ่ะ ระวังหน่อย นะฮะที่มาจากถนนมิตรภาพ ประมาณกมสามสามสี่นี่แหละ อ๋อแล้วเราจะแวะ แวะซื้อของที่เซเว่นกันตัวนี้ก็เป็นตลาดนัดเหมือนกันนะเป็นพวกขาย ขายเนื้อขายผัก <laughs> ก็เหมือนตลาดนัดทั่วไปนั่นแหละ มีขายปลาเผามั่งอะไรมั่งอะไรประมาณเนี้ย ข้าวเหนียวส้มตำ <laughs> ไก่ย่างขอนแก่นแหอวนนะหน้าโรงงานขอนแก่นแหอวนนะ อู้ นะ และซื้อของที่ ตรงนี้ซะหน่อย โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ยังไง แม่ก็ใส่จอด จักรยานยนต์จอดด้านบนไว้ โอเค